สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ เอามาลุ้นหวยกันเด้อค่ะ ว่าจะออกตัวใดค่ะท่านผู้ชม ขอให้ FC น้ำเชียถือในเถิดค่ะท่านผู้ชมค่ะ ไปฟังกันนะคะ
ให้แค่เลขหน้าเด้อครับพี่น้องเนาะ
เลขหน้าสามตัว
เลขหน้าสามตัวครั้งที่หนึ่งอืมเลขท้ายสามตัวสองตัวแล้วครับรางวัลที่หนึ่งครับผมเบิ่งไปน้ำกันฟังไปน้ำกันครับพี่น้องเนาะ
รางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่หนึ่งเลขที่ออก
ตัว
เก้า
หกสองหก
หกสองหก
สองหกฟังอีกครั้งค่ะ
หกสองหกครับพี่น้องเนาะ
รางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่หนึ่งเลข
หน้าสามตัวครับ
หกสองหก
ที่ออกหก สองหกครั้งค่ะ
ห้าห้าเก้า
ต่อไปจะทำการออก
ห้าห้าเก้า
เก้าติดหมดเลยเท่า
รางวัลเลขท้ายสามตัวสองครั้ง เงินรางวัลรางวัลละ
โอ้
ห้า
สี่แม่กทม
นั่นบ่
ใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สาม
อืมเลขลาง
มาออกลางอีกพอดี
ห้าเก้าไปแล้ว โอ้
ใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สองจะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สองและหลักที่สามออกรางวัลเลขท้าย
สองตัว
สองตัว
เลขท้ายสองตัวนะครับผมเลขท้ายสองตัว ครับหนึ่งวันกันครับเอานี่เป็นโชว์เป็นลาบเพื่อพี่น้องที่หันเก่ามาเชียร์น้ำเชียร์เด้อครับผมครับ
เอ้าที่เงียบ
รางวัลเลขท้ายสองตัว งวดวันที่หนึ่งธันวาคม พุทธศักราช 2567
มีเก่าบ่
เลข ที่ออก
มีเบิ้ลน้ำเชียร์โอ้ คนห้องแล้ว
โอ้คนเฮ
หนึ่งหกหนึ่งฟังอีกครั้งค่ะ รางวัลเลขท้ายสองตัว งวดวันที่หนึ่งธันวาคมพุทธศักราช 2560
หนึ่งหก สูตรอาจารย์ขอนแก่นเขาอีหลี
หกหนึ่ง
เออ
รางวัลเลขหน้าสาม้ตัว
โอ
รางวัลเลขท้ายสามตัวพร้อมด้วยรางวัลเลข
เลขอาจารย์ขอนแก่นเขาเต็มๆเลย
เออ
ท้ายสองตัวออกไปครบแล้วค่ะ
ครับ
บาดค่ะท่านผู้ชมหนึ่งหกหกหนึ่ง
ครับ
พร้อมแล้วจะออกรางวัล
เลขมีที่มาพัว
แม่น
พาดอาจารย์ขอนแก่นสูตรนี่ไหม
เต็มเต็มๆเนาะ
เต็มเต็ม
ครับว่าเลขพอแน่ไหม
นี่รางวัลที่หนึ่งเล่นบ่
รอจะข้าวหนึ่งครับ
อันนี้นะคะลูกบอล
ผู้ชมสูตรนี่เขาอีหลี
นี้นะคะท่านประธกรรมการได้นำ
แม่น
เพิ่นบ่เพิ่นบ่ประกบเพิ่นว่ามันเป็นเลข
ภาชนะแล้ว
ดับเพิ่น
อ่า มันอยู่อันถ่ายติ
อืม
อยู่ถ่ายเพิ่นบ่ประกับ
เพิ่นบ่ประกบป๊าดเลขพ่อแน่แม่เฒ่า เม็ดเดียวเบิ่งดูตัด16
แม่น
ป๊าดนี่แม่สูตรนี้เข้าอีกอีหลีค่ะท่านผู้ชมงวดว่าหันมันหลุด
ผู้ศรีสะเกษก็สิเข้าเดะนี่
ปู่ศรีสะเกษอาจารย์ขอนแก่นนี่ค่ะ
ได้รับเกียรติจาก
น้ำเชี่ยก็บอกกันเข้าอีหลีค่ะ แต่ว่าอาจารย์เพิ่นว่ามันเป็นเลขดับ
การเสี่ยงหยิบลูก
สูตรนี้เดี๋ยวอาจารย์สิปล่อยต่องวดเด้อค่ะท่านผู้ชม เหลืออีกงวดหนึ่งแต่ว่าพอแน่ป๊าดหนึ่งหก
วันในหลัก เลขเรียงลำดับก่อนหลังแล้วนะไปค่ะ
ป๊าดสูตรนี้แหมค่ะท่านผู้ชม เข้าอีหลีเนาะ
แม่นสุดยอด
เบิ่งเนี่ยป๊าด
นี่แหละผู้ศรีสะเกษ
นั่นปู่ศรีเกตเห็นบ่ค่ะท่านผู้ชม
แต่ว่าเพิ่นว่ามันเป็นบนเนี่ย มันมันไปได้ทั้งบนทั้งล่างอะเนาะ
มันเป็นสูตรบนสูตรล่าง
แม่นนี่
แสนค่ะ
นี่สูตรนี่
การเสี่ยงหยิบขึ้นมาใหม่แล้วนะคะ ได้
เขาอีหลีเบิ่งเนี่ยค่ะท่านผู้ชม
อืม
เดี๋ยว
ประจำหลักร้อย
สิปล่อยต่องวดเด้อค่ะท่านผู้ชมนี่
ครับ
ชาติค่ะ
แต่ว่า
อดุลศรีจันตะ
FC ถามเพิ่นเพิ่นก็สิวิ่นกันเอาอยู่
แม่น
อ้าแต่พอเนี่ยนี่ตินี่ค่ะ สูตรบ่ย้านสัญจรแม่นอีหลี
ว่า แม่น
สูตรไม่กลัวสัญจรนี่ค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะนี่
สิไล่เบิ่งสัญจรมาเอาชนะบ่เนาะ
นี่
แม่น
เดี๋ยวปล่อยต่องวดเด้อค่ะท่านผู้ชมวิ่นให้ได้หกตัวเลยค่ะ คักบ่ค่ะท่านผู้ชม น้ำเชี่ยฝันฝ่าเบิ่งแน่เฒ่า
โอ้ฟัน
ฝันงูจงอาง เน้นหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดเลยค่ะ
แม่น
ได้
ฝัน
เอาเด็กน้อยผู้ชายนี่อีก
ฝันเด็กหน่อยผู้ชายฝันเห็นเฮียนหลังเก่าเขาอีหลี
แม่น
เฮียนหลังเก่าค่ะท่านผู้ชม
ป๊าดโธ่
น้ำเชี่ยฝันค่ะท่านผู้ชมบ้านนี้
หนึ่งไม้ดิ
เออ
ฟังอีกครั้ง
แปดสี่สาม
อุ้ย
ที่หนึ่งงวดวันที่
แปดสี่สาม
แปดสี่สามสี่สาม
สี่สาม
เลขที่ออก
แปดสี่สาม
หกเก้าแปดสี่สามโดยที่
สี่สาม
แปด
รางวัลข้างเคียง
แปดสี่สามครับพี่น้องเนาะ
สองรางวัล
แปดสี่สาม
แปดสี่สาม
ที่ถูกรางวัลคือหกหกเก้าแปดสี่สองหก
นี่มันยังยังเขาเป็นยังสีนะ
โอ้มันให้อันมันขึ้นบนไหมปูเด็กปู
นั่นล่ะซีซีซีตัววิเศษนี่มันออกอยู่แต่มันไปออกบนงวดนี่
แมน
ปาดปูสูตรนี่เดินดีเนาะค่ะ
เออเดินดีสูตรนี่มันเดินดีอยู่แต่ว่ามันมันบนิ่งนะเดี๋ยวเขาล่างเดี๋ยวเขาบนดีนะ
มันบนนิ่งมันบนล่าง ครับ
แต่ว่ามันเหลืออีกงวดหนึ่งเนาะปูเนาะ
แมนแมน
เต็มเต็มเลยครับผมระหว่างขึ้นบน
นี่เหลืออีกงวดหนึ่งค่ะท่านผู้ชมสูตรนี่
มันมันอันนี้เดี๋ยวนี้นี่ไอ้ต่อไปนี่สามกับสี่เด้อ
ครับ เดี๋ยวเด้อปู เดี๋ยวกลับมาเชียร์
อ่า
ปาดปูสิปล่อยต่องวดเลยค่ะท่านผู้ชม
ที ปล่อยตอนหนวดนะปูเนาะเดี๋ยวปล่อยเลยนะปูเดี๋ยวกลับมาเชียร์
ค่ะ ปล่อยต่องวดเลยค่ะ
สรุปเลขจักหานาทีเดี๋ยวกลับมาเชียร์จิอ่าปล่อยตองหวดพี่น้องมาเบิ่งน้ำกันเด้อครับผมน้ำเชียร์โอ้ถือคักอีหลีครับผม
ข่อยสั่น ข่อยสั่น
เพิ่นฝันแม่นคักอีหลีครับพี่น้องเนาะตั้งแต่ตองวดเดี๋ยวไปเบิ่งน้ำกันครับ
เบิ่งเบิ่งเบิ่งข่อยฝันแต่ตัวงวดพุ่นน่ะ
ครับ
ฝันว่ามีมีคนนั่นอิหยังก่อไปให้อัน
ให้ไปทำบุญ
ห้ามบุญเฮียนให้ไปออกข้างหน้า
อืม
บ้านนี้ดิบ้านเลขที่เฮียนหลังเก่าเฮาข่อยเลยเอาไว้นั่นแหม
แม่นหนึ่งหก
บ้านนี้นี่เด็กฝันเห็นนั่นเด็กน้อย
ครับ
ฝันเห็นเด็กน้อยบัดก็เลยเบิ่งดูตัวเน้นไว้อีกเบิ่งดู
แม่น
สองคู่หนึ่งค่ะท่านผู้ชมบัดนี้ต่อมามาฝันเห็นงูนี่แหม
เห็นแฟนเห็นงูจงอางกันไปว่าไปขนเขางูขดอยู่นั่นบ่
นี่ เออก็ยังเป็นหนึ่งหกกับหนึ่งเจ็ดอีกเก่งนั่งร่องคักบ่วิ่งหกตัวเดียวล่างพร้อม
โอ
ห้นึ่งหกพร้อมค่ะท่านผู้ชมถึงออกตัวกลับ แต่เพิ่นก็ให้ตรงพร้อม
แม่น
เพิ่นให้แม่นเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
เบิ่งมื้อเช้านี่เลขมีที่มาพอเนี่ย
เต็มเต็มเลย
อืมพาดแม่ FC เพิ่นเข้าอีกเท่าหนึ่ง
ครับ พอว่างน้ำเขียวกับเขาเด้
ติดล่างเพราะว่านางเขียวกับศูนย์กับหนึ่งเข้าล่าง
แม่น เขาล่าง
ผู้น่ะอาจารย์เก่งเนี่ย
อ้าน้ำเชี่ยนี่นะฝันไหม
เข้าหลาย อู้แตว่าข่อยดีใจหลายข่อยฝันแม่
แม่น
นี่เฮียนหลังเก่าแม่
ครับ
งวดงวดหนึ่งสองเฮาก็ถือกเนาะ
แม่น
ถือกสองหนึ่งน้ำเชี่ยฝันเห็นเฮียนหลังเก่า
มาหกหนึ่งอีก
ปาดค่ะท่านผู้ชม
โอ้ ดีใจครับพี่น้องที่
ดีใจค่ะท่านผู้ชมดีใจ แต่ว่า
ครับ
FC เพิ่นสิถือกบ่เนาะแต่ว่าสูตรนี่มันเข้าอีกนี่ สูตรที่ว่าบ่บ่ย่านสัญจรนี่ แต่ว่าก็เข้าหลายสำนักอยู่ดอกค่ะท่านผู้ชม แต่ว่า43นี่แทบสิบ่มี
ครับ นี่ครับผม
นี่นี่นี่
หนึ่งหกหนึ่งศูนย์หนึ่งหกเจ็ดนี่
งวดว่าหันหลุดเนาะ
ครับ
ค่ะ งวดพุ่นเข้านี่ค่ะ นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวปู่ศรีสะเกษเพิ่นจะปล่อยต่องวดแล้วก็อ่า
อาจารย์ขอนแก่นบ่
อาจารย์ขอนแก่นอีกค่ะท่านผู้ชมค่ะ
ครับ สูตรเดียวกันเนาะ
แม่นค่ะ
ครับผม เดี๋ยวไปเบิ่งปูศรีสะเกษครับผมต้องหวดเลย
ปาดเขานี่แม่
ครับ
ฝันแม่นอีหลีเบิ่งดู
โอ้เนาะ
อืม
ฝันเห็นงู
ฝันเท่าเน้นอีกเอางูบ่หนึ่งกับเจ็ดงูตัวหนึ่งออกมาจากงู
แม่น คือว่า น้ำเชี่ยให้วิ่งบนหนึ่งวิ่งบนรางหนึ่งแม่นบ่ฮึนี่ไหมเออ
นี่ งวดนั้นก็วิ่งหนึ่ง
แม่นเพราะว่าให้เห็นเล็กน้อยนี่
สองรอบแล้ว
ครับ
งวดนั้นฝันฝันไว้อิหยังบุข่อยมักหนึ่งโอ้ฝันเห็นน้ำ
อ่า วันในน้ำโดดคนโดดลงน้ำที่ว่าเฮ็ดเป็นอันสองอันนั้นเป็นแท่นโดด
อืม น้ำจังได้ก็มาฝันนั่นตอนนั้นเนาะข่อยว่าขี่เรือเนาะ
ครับ
ปาดค่ะท่านผู้ชมบันนี่ฝันอันนี้นะสามตัวนี่
เอา ก็ติดเลขฝันน้ำเสียไว้พร้อมเด้อครับผม
อาจารย์เก่งเนี่ย
อาจารย์ สุดยอด
พ่อแน่นี่ตินี่วันหวยออกเห็นบ่เพิ่นว่าเพิ่นเห็นบักเขียบ
ครับ
เพิ่นจะถือเลขเบิ่งเนี่ยค่ะท่านผู้ชม
ตัดเล่นได้สามคู่
เบิ่งพูน
ครับ
อันนี้สุดยอดเลยดินี่
เต็มเต็มๆ
อืม
ปูปูศรีสะเกษเสียดายเนาะสี่ตัวพิเศษ
นี่เด้ค่ะท่านผู้ชมสูตรนี่สูตรเดียวกัน
นี่อันเดียวกันเนี่ย อันนี้เป็นหกหนึ่งเลย
อาจารย์ขอนแก่นเพิ่นบ่ไปจับบ่ไปประกบแม่ค่ะท่านผู้ชมคักบ่หลักสิบตัดออก
เออตัดตัวตัดหกออกครับผม
อืมเข้าสองงวดแล้วค่ะท่านผู้ชมหลักสิบ
โอ้ถ้าว่าตัดหกออกเป็นได้น้ำเสียนี่หกหนึ่งเลยดิครับ
เฮ่เลยเห็นแล้ว เบิ่งค่ะท่านผู้ชม เพิ่นเข้าอันบ่นี่
แม่น
เลขออก
แปดสี่สาม
แปดสี่สามหลักสิบอีหลีค่ะ
ครับ
ป๊าด เอา
เอาก็ติดไว้ครับพี่น้องเนาะ
ค่ะเดี๋ยวน้ำเชียร์ลงให้เบิ่งนะคะสูตรสูตรที่เอ่อเดินดีๆค่ะ
ครับ ครับเดี๋ยวปูศรีสะเกษเพิ่นสิให้ต้องหมดเลย
อาจารย์ขอนแก่นเพิ่นบ่ประกบเบิ่งดู
ครับ
เพิ่นบ่ประกบใส่เดี๋ยวได้ค่ะรอบ
ชุดเต็มก็มีเลย
ชุดเต็มมาแล้วเพิ่นบ่ประกบเนาะ
ครับ
เพิ่นก็ว่ามันดับ
นี่ครับผม
นี่เห็นบ่อาจารย์ขอนแก่นนี่เห็นบ่
เลขวินเจ็ดหนึ่งศูนย์หกครับผม
น้ำเสียถามว่าคือบ่ประกบอาจารย์
เพิ่นว่ายุดตัวถ่ายบ่ค่อยประกบคู่กัน
อืม
นานๆสิมางวดนี้มาครับผม ถ้าประกบก็จะเป็นหกคู่ครับพี่น้องเนาะหกหนึ่งอีกตัวหนึ่งครับ
อืม แม่น บ่เป็นหยังพูดน่ะสิเอาปานใดฝันอีก
ครับเต็มเต็ม
อุตว่า43นี่ แทบสิบ่มีเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
พอเนี่ยอีกแม่นโอ้นี่ค่ะท่านผู้ชม พ่อชลบุรีค่ะ บนอย่างเดียวเด้อค่ะนี่บนอย่างเดียวสามสี่เลขออกสี่สามค่ะท่านผู้ชม เลขชุดนี้ลงลางอีกแล้วค่ะ เลขชุดนี้ลงลางอีกแล้ว ค่ะ โอ้เสียดายเลขหลักสิบพอเพิ่นตัดออกค่ะหกหลักสิบเดินดีมากสองงวดแล้วค่ะท่านผู้ชม นี่ค่ะท่านผู้ชม พ่อชลบุรีค่ะ บนอย่างเดียวนะคะนี่บนอย่างเดียวสามสี่เลขออกสี่สามค่ะท่านผู้ชม เลขชุดนี้ลงลางอีกแล้วค่ะ เลขชุดนี้ลงลางอีกแล้ว ค่ะ โอ้เสียดายเลขหลักสิบพอเพิ่นตัดออกค่ะหกหลักสิบเดินดีมากสองงวดแล้วค่ะท่านผู้ชมฝันว่าขนเข่าอีกเท่า
มีหันก้นเขาอีกเนาะ
ขนเข่าเต็มรถอีก
ครับ
โอ้ค่ะท่านผู้ชมสุดยอด
มัน เขาเต็มเต็มๆเลย
อ๋อสำหรับคลิปนี้พอกันคลิปหน้าเด้อค่ะเซียนใดที่เพิ่นบ่เข้าก็บ่แม่นว่าว่าเพิ่นสิบ่เข้างวดหน้าเนาะ
ครับ
ค่ะถืกบ่เนาะค่ะท่านผู้ชมเพราะว่า FC ไปเล่นศูนย์เก่าหลายเนาะ
ครับ
สำหรับคลิปนี้พอกันคลิปหน้าอยู่ดีไม่แห้งสุขุสุคนสวัสดีค่ะ